สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ครับชัยโสโล
สวัสดีครับ
ไอ้เชี่ยกูมีวิญญาณติดอยู่ที่ไหล่ติดอยู่ที่ไหล่
เรา ไหน มึงไปยงไปเยี่ยวอะไรข้างทางหรือเปล่า
กูน่าจะไปเตะถุงยาเส้นยาตั้งใครสักอย่าง วิญญาณเลยตามมา
เฮ้ยมันตามมาเลยเนี่ย
ใครใส่น้ำหอมวะ
เดี๋ยวชอบทักเรื่องน้ำหอมไอ้เหี้ยนี่ทัก
อ้าวนี่ครับวันนี้นี่พวกเราชัยโสโลนี่มาไลฟ์นี่แล้วก็มีพิเศษมากมีน้องไอดอลสาวสวยสองคนครับนี่
อ่าครับ
อ๋อ
น้องเบนจี้แล้วก็น้องโบนัส
เบนจี้
สวัสดีค่ะ
นะฮะ ตอนนี้เราขึ้นไลฟ์อยู่ในแอป Evylive เบนจี้ อะไร
หมอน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 
หมอเลยจับตูดไอ้เหี้ยดูดีๆไว้ใจไม่
ไม่หมอนหมอนหมอน
โอ้ไม่ต้องตกใจนะ
ได้ เนี่ยเขาบอกให้เราสุภาพสุภาพเรียบร้อยเนี่ยมันก็อย่างเงี้ย
ครับก็วันนี้พวกเรามากันในธีมล่าท้าผี
ใช่เหรอกูรู้ตีมชาวไร่
ใช่
ไอ้สัตว์ดูแม่งหาเสื้อให้กูเด็ เหมือนกูพาหลานมาไล่ไอ้เหี้ย
นี่ติดกระดุมคอไม่ได้อะ
นึกว่ากำนัน
เฮ้ยไม่ใช่นะ
เอาแกกำนันรวยนะ โอ้2,000 กว่าล้านกำนันอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเรื่องผีดีกว่า
เคยเจอผีไหมครับน้องสองคนเจอไหม
ยังไม่เคย
ไม่แต่เคย
อ๋อเหรอ
ใช่
น้องโบนัสเนี่ยเขาเคยบอกว่าเขาเนี่ยมีเซนส์มีเรื่องเล่าไหมลูก จิ้งจกทักเลยพอแล้วกำลังจะเล่า
โอ้ยขนลุกเลย
บอกว่าอย่าทักเลยด้วยค่ะว่าเราเป็นหมอดูด้วย
ครับ
อ๋อหมอดู
มันเลยแบบมีบ้างก็จะมีมาเป็นแบบเป็นเงาเงาเป็นลางๆบ้างสมมติว่าเราแบบขับผ่านปุ๊บเรามองกระจกหลังอะเราเห็นแล้วว่าแบบโอเคมีคนอะไรอย่างเงี้ย พอมองอีกทีไม่มีแล้ว
มันถึงไงเห็นเป็นคนนั่ง
เขายืนอยู่หลังเราดูจากเขาเรียกว่าอะไรนะกระจกหลัง
อ๋อ
กระจกมองหลัง
ใช่ที่ขับรถใช่ใช่ใช่ก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พยายามเก็บอาการอย่าทักอย่ารู้สึกว่าเฮ้ยเห็นเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเขารู้ว่าเราเห็น
ไม่น่าคบไอ้เหี้ยดูแล้วแม่งเห็นผีอีก เนี่ยหนูว่าเราเจอบ้างไหม
ไม่เคยเจอ
น้อง
น้อ
เบ บอใบไม้
เบคอน
มึงหิวปะเนี่ยเบนจี้
มาจากไหนวะ มึงหิวเหรอ
เบจี้
นี่รู้ไหมกลางมุ้งนี่พี่ยักษ์ต้องให้กลางมุ้ง ไม่ได้สร้างบรรยากาศนะ
ทำอะไรอ่ะ
กลางกันกล้องวงจรปิดเมียอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อกัน
ไม่เห็นกูเข้าไปเช็คแล้วมุ้งปิดมิด
ไม่เห็นยัด
สบายแล้วคืนนี้
เออ
เอาตรงๆในความคิดพี่ตอนวางตอนแรกพี่กางมุ้งเพื่อเพราะรู้ว่าถ่ายข้างนอกยุงมันเยอะคิดว่าถ่ายในมุ้งเนี่ยยุงจะไม่กัด
แล้วเนี่ยเปิดกว้างเชียว
นั่นไงเด็กๆแม่งมาพี่ต้องเปิดพี่ ไอ้เหี้ยแล้วกูจะซื้อมุ้งมาเพื่อ
ตอนนี้กี่ท่านแล้วครับอุ้ย
อุ้ย
36 คนนะฮะสวัสดีนะครับเดี๋ยวเรามีแบบพิธีกรรมในการที่แบบเชื่อว่าจะเห็นผีมาทำกัน
อะไรนะ
ฮะเห็นผี
มีพิธีกรรมเห็นผี
ใช่ใช่พิธีกรรมเห็นผี
พี่ยัดเพิ่งโดนมาเนี่ยตอนไปเที่ยว
จริงไหมเนี่ย
ลุกขึ้นกลางดึกเราพี่ที่นอนกันนะพี่ลุกขึ้นกลางดึกมาได้ยินอ่ะ
อะไรวะ อ๋อ
เพิ่งไประยองกันมาไปค้างคืน
ไประยองกันมานอน3 คนมีกูมีไตมีคังแต่โรงแรมมันแปลกอยู่แล้วคือโรงแรมถูกหลักโคจสารทุกอย่างอ่ะในการที่จะเจอมันก็ไม่แปลกอ่ะแต่กูไม่มีที่พักกันแล้วไงก็ต้องนอนกูก็อยู่ดีก็ตื่นกลางดึกก็รู้สึกว่า ได้ยินเสียง อ่ะนอนตั้งใจฟังคือลืมตัวไงว่าเป็นคนกลัวผี มันตามมนุษย์อ่ะพอมันโดนอะไรเข้ามาหน่อยมันก็จะสงสัยแปลกใจแล้วมันก็จะตั้งใจฟังเสียงมันเหมือน
สงสัย
คนโหยหวน
เหรอเสียงยังไง
ไม่เป็นโน้ตแบบนี้มันไม่เป็น
อ้าวไม่ใช่เหรอ
มันโหยหวนอ่ะมันเหมือนขอความช่วยเหลืออะไรสักอย่างมันโหยหวนนิดนึงพอหายไปแล้วกูเมื่อกี้คืออะไรวะใช่ป่าวะแล้วก็เฮ้ยกูกลัวผีดิ
รู้เลยว่ามันแนวโหยหวน อ่า
ไอ้เหี้ย
อ่า ใช่
นอนดิแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนได้ยินอะไรอีกแต่ไม่ตั้งใจเลยคือกูอย่างเงี้ย
อ่า
คือพอเราฮึมฮัมข้างในอ่ะ
มันจะได้ยินเสียง
อ่า
หู
ตัวเอง
มันจะได้ยินแต่เสียงตัวเอง
อืม
นะแล้วกูก็นอนพออย่างเงี้ยพอกูได้กู
ทำเป็นไม่รู้เรื่องไป
<laughs> หลอกเองเลยมี
หลอกตัวเอง
กลัวจังเลยอ่ะ
ไม่ใช่ โอ้ย
ฟังแล้วกลัวกลัวพี่กลัว
ไม่แผ่วเลยอ่ะ
กลัวมากเลยอ่ะกลัว
พี่ก็กลัวเหมือนกันพี่ก็กลัว ทำไมทำแล้วมันเป็นดุมไม่ดูน่ารักวะยัด
ไม่มีใครดูน่ารักทั้งนั้นไอ้เหี้ยเมื่อกี้มาดูคอมเมนต์น้องๆหน่อย
มาแล้ว คอมเมนต์แรก
คอมเมนต์มาเลย
สวัสดีครับพี่เอฟเฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่รู้ชื่อกูด้วย
รู้ชื่อ แล้วเมียเรียกอะไร
เมียเรียกอะไร
มึงมันนี่ดิ
เขาว่าไง
เรื่องที่เชียงใหม่เรื่องอำใช่ไหมครับพี่เอฟ
นี่
อำครับอำ
อำไม่หัวเราะ
เคยเกมที่เชียงใหม่
ไอเกมด้วย
แล้วที่ขอนแก่นล่ะครับจริงไหม เขาถามที่ขอนแก่นจริงไหม
มึงไหนไม่มีเครื่องอีเหี้ย
อ่านมือตัวเอง
อ่านจากไหน
หวัดดีลุงลุงชอบไหมชอบไหมลุกแบบลุงลุงอะไรเงี้ยชอบไหม
ชอบคนแก่
เอ้ยโอ้พี่นี่ก็จะ 40แล้ว
โอ้ยพี่แก่แล้วนะพี่อายุเยอะแล้ว
มึงแก่ไปอย่างนั้นอ่ะ
เอาเหรอ
ไปบอกชอบคนมีหนวด
ชอบคนมีหนวดแล้วยังไงอีก
ชอบผมยาวไหมผมยาว
ผมยาว
ชอบแบบเซอร์ไหมดีเซอร์เอาขามาดูหน่อย
พี่น้อยไปเฮ้ย ตีนที่เขาเหยียบตะปูตะปูงอนะ
อุ้มหนูได้เวลาเจออะไรลุยฟงลุยไฟอะไรอย่างอื่นอ่ะ
โอ้
สวัสดีครับพี่กึ๊บ FC ครับ ชื่อนี้มันเก่าแล้ว
เวลากินเพื่อนบอกกินอย่างกับยัตห่า
ต่อยเพื่อนเลย
ต่อยเพื่อนเลย
มาเรียกพี่ยัดที่เขาลงแบบนี้ได้ไง
ผมเรียกพี่ โอ้ยน้องรัก
หายัดหา
เดี๋ยวมาอยู่ซุ้มพี่
ซุ้มเลย
อยู่ซุ้มพี่
เป็นมือปืนแต่เมื่อไหร่
ใครอยากแบบว่าส่งของขวัญก็ส่งมาได้นะครับหรือพิมพ์มาพูดคุยกัน
รหัสไปรษณีย์102
ไม่ใช่ของขวัญอย่าง
เฮ้ย
ส่งในแอปได้เลยค่ะ
นั้น
อ๋อส่งในแอปได้
ส่งในนี้
ใช
เลยเหรอ
โบราณโบ่ราณแต่งตัวโบราณมันยังคิดโบราณ
ใครหาเสื้อให้กูก็ไม่รู้เนี่ย
แล้วดูชุดมึงเนี่ย โอ้ย
ไม่เข้ากับ
มึงกลับจากอังกฤษเหรอครับ
ไม่เข้ากับบรรยากาศเลย
ไปเรียนเหรอครับ
ร้อนชิบหายเลย
เริ่มพิธีกรรมแรกเลยก้มลอดใต้หว่างขา
จริงเหรอ
แล้วมองใต้
กูก็เคยวางขาเนี่ยกูเคยเห็น
เคยเหรอ
วางขาตัวเอง
ผีมาแล้ว
ผี
ผีเคยเห็นผีมาแล้วเคยเห็นมาแล้ว
ร้อนอ่ะ
มันก็ลงมาแล้ว
ผีมันเป็นเหมือนคนที่เป็นศพแล้วผิวจะซีดขาวผีนี่ขาวไหม
ไม่นะ
ไม่ค่อยขาวเหรอ
จะอมม่วงจะอมม่วง
อมม่วงด้วย
อมม่วงมา
อมม่วงไปเดินชนขอบโต๊ะมาปะเนี่ย ถึงได้อมม่วง
แต่น่ากลัวเพราะเจอกี่อันกี่อันก็แลบลิ้นตลอด
เหรอ ยังไงหลอกกันเหรอ
หลอกผี หลอกผี
เอาพิสูจน์ผีกันดีกว่า
วิธีแรกเลย
พิสูจน์ผีพิสูจน์อ่ะ
วิธีแรก
ทำไมโบราณเขาถึงเชื่อเพราะเขาบอกว่าเขามีเหตุมีผลนะไอ้ใต้หว่างขาเนี่ยมันเป็นเหมือนสถานที่ให้กำเนิดกับชีวิต มนุษย์วิญญาณก็คือคลอดออกมาจากท้องแม่แล้วเขาก็เลยจะเชื่อว่าเนี่ยมันเป็นเหมือนประตูมิติเพราะมันเคยให้กำเนิดคนแล้วเป็นประตูมิติที่อาจจะ
โอ้จริงจริงกูเคยลองนะบางทีเหมือนประตูมิติเลย
ยังไง
คือเวิ้งว้างกันไกลโพ้นเลย
ก้มลงไปนะใครอยากลองเนี่ยลุกขึ้นยืนเลยแล้วก็เดี๋ยวมี บทสวดอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีจุดธูปก่อนด้วยเชิญวิญญาณอะไรเงี้ยก่อนเริ่ม ธูปหนึ่งดอกที่เขาเชื่อกันว่าหนึ่งดอกเพื่อสื่อสารกับวิญญาณ
ยัด
เฮ้ยทำท่าอะไรเนี่ย
คลิป
โอ้อยากให้พี่ยัดถือธูปด้วยไหมลอง
พี่ยัดค่ะ พี่ยัดค่ะ เขาถือทุกคนแล้วเนี่ยเหลือแค่พี่นั่นแหละที่ยังไม่ถือ
จับมือพี่ยัดแล้วมาจับธูป
เราก็ใจอ่อนซะด้วย
เฮ้ยโอ้โหง่ายแล้วเกิดเมื่อกี้มึงยังแบบ
แหม
กูไปคิด
คลิปกูไปคลิป
มาเราทำพิธีจุดธูปอัญเชิญวิญญาณเฮ้ย ผิดด้านเอาขึ้น เฮ้ย
ยัง
ไม่ถือเป็นคำพีเลยตั้งขึ้นตามนะครับ ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า
เจ้า
ข้าพเจ้า
เจ้าหนอ
คนที่ไหนเนี่ย
ไม่เหมือนอะ
ดวงวิญญาณ
ญาณ
สัมภเวสี
เวสี
ผีตายโหง
ผีตายโหง
ที่อยู่นะที่แห่งนี้
อย่างนี้
ให้มาปรากฏตัว
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
ขอให้ได้พบ ขอให้ได้เห็น
ขอไม่ให้เห็น
ขอไม่ให้เห็นอะไรอะขอให้ได้เห็นอยากเจอมาก
ๆอยาก
ไม่เจอครับ
ๆอยากเจอดิและขอให้
ขอให้
ตามไต่ๆกลับบ้านด้วย
ไม่ต้องตามเฮ้ย ตามมาไหมไม่ต้องมามาอยู่ตรงนี้ก็พอ
โอเคโอเค
ไม่มีรถไปส่งเขา
ได้พูดกันครบแล้วสาธุ
สาธุ
ใครอยากลองคนแรกเดี๋ยวมีบทสวดให้
หันจากไหนวะหันหน้าไหน
ทางทิศนู้นเลย พนมมือก่อนท่องพุทโธทายะสามจบ
พุทโธทายะสามจบ
ตั้งจิตภาวนาว่าอยากเจอผีจริงๆไม่ใช่
ๆตั้งจิตภาวนาว่า
ไม่ได้ให้พูดตาม
พุทโธทายะพุทโธทายะพุทโธทายะสาธุขอให้พบขอให้เห็น
ซ้ำ
เฮ้ย
เป็นไง
กูเห็นเงา ยัดกูเห็นเงาสีดำๆเป็นตัวยูอ่ะ
เอาแล้วครับพี่เดชพบเจอนะครับ
เงากูเองเงากูเอง
เขาบอกกางเกง
เงากูเอง กางเกง
อ่ะ พุทโธทายะพุทโธทายะพุทโธทายะ
จงเห็น
ก้มก้มก้มไว้ก้มไว้ เจอไหมสังเกตจ้องดีๆเจอไหมกวาดสายตาไปลองมองไปทิศตะวันออก เจออะไรบ้างไหม
เจอคุย
พบอะไรแปลกๆไหมแสงหรือควัน เดี๋ยวยังไม่ได้ให้ขึ้นเลย
เจอเหรอไทย
หน้ามืด
เฮ้ยอาการไม่ดีเว้ยอาการไม่ดีเจอเหรอ
ให้ก้มแม่งอยู่นั่นแหละ
ก้มนานนะ
คืนนี้ทางแบบจิตผู้ชายอาจจะไม่เจอผู้หญิงมั่งเนี่ย นี่ น้องโบนัสน้องโบนัส
เข้ามาเลยนะพี่
พุทโธทายะปึ๊บเรามีเซนส์ด้วยปึ๊บ เป็นไง
มองกันตรงนี้ก็ดูแปลกๆนะ มันก็ดูกันพูดคุยกันแปลก
ๆพบเจออะไรนะครับ
มีคน
ฮะจริงไหมเนี่ย
ไม่ใช่เหรอได้ไงก็เป็นไม่ใช่ทีมงานค่ะ
อ๋อไอ้ส้นตีนนั่นน่ะนะ อ๋อไอ้เหี้ยคางไปนั่งทำเหี้ยตรงนั้นอีกคนเดี๋ยวลองน้องเขาใส่กระโปรงมาด้วยดีดี
เฮ้ย ใส่กระโปรงมาก็
ไม่เอาดีกว่าชุดไม่พร้อม
ไม่สะดวก
อยากให้ทำพิธีกรรมอื่น
พี่ยัดต่อพี่
เขา
ดู FC คอมเมนต์มาเต็มเลยพี่ยัด
พี่ยัดต้องโชว์
พี่ยัดคอมเมนต์มาเต็ม
พี่ยัดไม่ไหวนะครับพี่ยัด
นี่เดี๋ยวทำให้ดู
โอ้ย
ไม่ได้คนดู
มาตรงนี้เลย
พุทโธทายะพุทโธทายะพุทโธทายะ ฮะ เมื่อยอะสิเฮีย มึงจะมงเหลืองเหรอไอ้สัตว์ เออไม่ได้เลยนะ จะตาย มาอยู่ทำเฮียอะไรตรงนี้เนี่ย
ผ่านไปแล้วพิธีกรรมแรกก็ไม่มีใครเจออะไรนะครับเดี๋ยวไปพิธีกรรมต่อไป พิธีกรรมที่สองความเชื่อโบราณคือให้เอาตะเกียบ เคาะที่จานข้าวเรียกเรื่อยๆนี่อันนี้เป็น
กับข้าวอ่ะอ๋อเขาไม่มีกับข้าวกินอ่ะ ใจดำจังอ่ะไม่ใส่กับข้าวมาด้วยเฮีย
เขาอาจจะได้ข้าวไปก่อนแล้วเดี๋ยววิญญาณเขาอาจจะแบบสั่งไลน์แมนอะไรเงี้ย
ไฮเทคเนาะสมัยใหม่สมัยใหม่
ผีแดกข้าวเปล่า มีน้องหัวเราะฮ่าฮ่า พี่ยัดพร้อมกินใครจะกินนี่เฮีย เขามาตั้งไงให้ผี
เคาะตรงอันนี้โทษ เคาะอย่างนี้ ตัดเค้ก อันนี้เคาะอย่างนี้
พี่ยัดเขา
โอ้ยโอ้ย โอ้โหเฮ้ยมือเดียวมือเดียวมือนั้นไม่ได้เคาะ
ก็เดี๋ยวตอนน้องเขาเซก็ต้องประคองไว้
เฮ้ยโอ้โห ขอเป็นเพลงสตริงเลย
แล้วอาจทำยังไงพี่จี
เหมือนเดิมพุทโธทายะสามจบไปเรื่อยๆ
พี่ตาขยับเข้ามานี่
แล้วก็จิตอธิษฐานว่าขอพบเจอดวงวิญญาณอ่ะ
ไอเดย์ทำซาวน่ากลัว
เอาแต่บทสวดไว้ไม่เอาซาวเลย ไม่ได้ตีกลอง ขอเรียกวิญญาณ
เดี๋ยว มึงอย่าบอกนะเขามาเพราะเสียงตะเกียบเขา
มันอาจจะต้องการอะไรอ่ะที่มันมาเชื่อมประตูมิติ
ก็เลยใช้ตะเกียบ มาเคาะเพื่อเชื่อมประตูมิติ
ใช่
โรงงานตะเกียบไม่ผีเต็มเลยเหรอไอ้เหี้ย
งั้นก็พิธีกรรมนี้ก็อาจจะไม่น่า work
เปลี่ยนดีกว่า
เปลี่ยน เอาพิธีกรรมอื่น พิธีกรรมที่3ก็เป็นความเชื่อโบราณอีกแล้ว เคยดูหนังเข้าใหม่ Netflix ล่าสุดไหมทวิภพ
เรียนจอเลยนะ
พ่อไงเหี้ยหนังเข้าใหม่
ทวิภพพระเอกเขาจะอยู่อีกภพหนึ่งอีกมิติหนึ่งทะลุออกมาหานางเอกที่ห้องนอนนางเอกแล้วเขาบอกว่า
อย่าบอกนะว่าร้านเสริมสวยทั่วไปเนี่ยคือ ทะลุมิติกันหมดใช่ไหมเพราะเมียกูไปกับทุกอาทิตย์เลยอีเหี้ยจะออกไปไหนก็ต้องไปร้านเสริมสวยก่อนกว่าจะออกจากบ้านได้ครับ แม่ง
พี่สงสัยมากเลย อะไรบอกไม่มีเมีย
ตายไปแล้ว ตายไปเมื่อวาน
ตายไงวะ
เมื่อวานตายไปแล้วโดนรถทับ
รถทับโอ้ย
รถที่ไหนวะ
โดนรถ10 ล้อ
ใครวะแม่งขับ
กูขับเอง
เอามึงเองเหรอ
เหยียบทีเดียว
ไม่ตายดิ้นพักกูถอยก็ไปซ้ำ
กูไม่ชัวร์
กูไม่ชัวร์
เฮ้ย
เปิดดี
เป็นไร
พี่เองเห็นกูในกระจกแล้วแม่งก็กลัวพี่เองจ้ะ
ตอนนี้เราอยู่
เฮียมึงเอาเข้ามาทำไมล่ะ
ครับ user ขำกันใหญ่เลยนะครับ5 5 5 5ส่องกระจก เฮ้ย หวีเฉยๆพอไปสงสัยอะไร
เนี่ยเราก็ชอบ
ก็จะดูว่าข้างในเรียบร้อยไหมถ้าไม่เรียบร้อยเรียบหวี
เขาแพ้ หวีไปเรื่อย
ข้างบนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวข้างล่างลูก
เฮ้ย ข้างล่างไม่มีผม
นี่ไปถึงปลายจะ
อ๋อใช้คำว่าปลายเดี๋ยวอย่าใช้คำว่าข้างล่าง เราเจอแบบผู้ชายในฝันไหม
เจอค่ะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยลักษณะเขาเป็นไง
เขาตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรท้วมๆหน่อย
โอ้ย
อ้วนไปเลยก็ได้ลูกอ้วนไปเลย
มีหนวดมีเขาค่ะ
ไปคนอัธยาศัยดีตลก
เขาไม่รู้ได้ไงอ่ะ
พี่ลองเดา
แต่งตัวทรงแบบกำนันผู้ใหญ่บ้าน
น้ำใหญ่ทรงแบบน้ำใหญ่
จะดีอยู่แล้ว
ดูภูมิฐาน
ดูภูมิฐานเหมือนคนมีตังค์ มีตังค์
ไม่มีเลยเอาเราแค่เหมือนพอยุคนี้เอาแค่เหมือนพอลูก
วางกระจกเลย
เขาบอกไม่
วางกระจกเลย
วางเลย
พอลูก
หยอกหยอก
ตัวนี้นี่ ตัวนี้ไม่ได้เลย แล้วเดี๋ยวนะพอได้พูดไปแล้วเฮ้ยตัดอันนี้ออกให้หน่อยนะตัดอันนี้ออกให้หน่อยนะประจำ
พี่เห็นงู
โอ้ยหนักกว่าผี อยู่ไหนเนี่ย
มันยังมีของแท้นะ
แต่มันแก่ๆ
อ๋อ อันนี้เท่าหัวงูไม่พอลูกอันนี้เท่าเกด้วย เท่าเกแก่
พิธีกรรมนี้ก็ ไม่เจอนะครับไม่มีอะไรครับ แต่เรายังไม่หมด ยังมีอีกหนึ่งพิธีกรรม ข้าพเจ้าขออัญเชิญดวงวิญญาณนะที่แห่งนี้ให้เข้ามาในแก้วใบนี้ด้วยนะครับขอเจอหน่อยนะครับเข้ามาในแก้วใบนี้เพื่อพูดคุยกันนะครับเข้ามาเลยมา เรียบร้อย ทุกคนแตะก่อน
มือเดียว มือเดียวไอ้ยักษ์
ฟังนะครับมีกฎเหล็ก เมื่อ
เล่นปูไต่
เฮ้ย แตะที่แก้ว ขณะที่เล่นอยู่นะครับถ้ายังไม่ได้เชิญดวงวิญญาณออก ห้ามเอานิ้วออกเด็ดขาด ถ้าใครเผลอเอานิ้วออกก่อนนะครับดวงวิญญาณจะอาฆาตโกรธและตามกลับไปนะครับ
เฮ้ยจริงดิเฮ้ยจริงดิ
เฮ้ย มึงเอาออกอยู่ อย่าเอาออก
อ๋อ
ให้เมื่อกี้ถือว่าเผลอลืม อันนี้เขาอาจจะยังไม่โกรธ
อ๋อ
ต่อจากนี้ห้าม เด็ดขาดดวงวิญญาณ ถ้าเข้ามาในแก้วแล้ว ให้ไปที่คำว่าใช่ครับ
ก็ปิดไปเปล่าเมื่อกี้ไม่ได้เข้าเปล่า
ออกแล้วอ่ะเมื่อกี้เพิ่งยกขึ้นอ่ะ
ก็มึงบอกว่ายังไม่มากูก็เปิดให้เขาเข้าไง
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย
ตัวไหนตัวนู้นหรือตัวนี้
โอ้โหเฮ้ยโอ้เมื่อกี้โอ้สัตว์ตื่นเต้น
เข้าไปนิด
ถามชื่อเข้ามาแล้วชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรบ้าง กอไก่ กอไก่ สะดุดสะดุดสะดุด เสือไม่เรียกเสือไม่เรียก เฮ้ยห้ามเอาเนื้อออกห้ามเอาเนื้อออกเฮ้ยเฮ้ยตายไม่ได้นะเนี่ย แก้วอยู่นี่
ก็บลูทูธไง
คำแรกกอไก่ นะ
เอาเหยียบมาหน่อยไกล
กูก็กินเอื้อมเหมือนกันแล้ว
มีพักด้วยเหรอ กอไก่แล้วอะไรกอไก่
ใช่ใบไม้ใบไม้
กอตอนแรกกอสระอึบอใบไม้
ฝั่งนู้นจะกดเยอะดิ
ถอย
โอเค
นี่เฮ้ยเฮ้ย
เอาไปบอใบไม้
ตีอ่านรวมกันเป็น
กึบกึบ
ชื่อกึบ
โอ้อีพีเฮียโอ้อีพีตูดโอ้อันนี้ขอถามเลยชื่อกึ๊บใช่ไหม เรื่องค้างคาใจ ไม่เคยมีอะไรกับต้า ใช่หรือไม่ถ้าไม่เคยไปที่คำว่าใช่
กำลังไปอยู่ไปอยู่กำลังไปอยู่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 
เฮ้ย
จบ
อ๋อ พิมพ์
ไม่ต้องใช้แล้วมั้งถ้าหล่นขนาดนี้ถาดไอ้เหี้ย
ทุกอย่าง เนื้อคู่
เนื้อคู่
เนื้อคู่ชื่ออะไร
เนื้อคู่ชื่ออะไรลองถามดูถามเองเลย
เนื้อคู่หนูชื่ออะไรคะ
เดี๋ยว ไม่ไปอ่ะ
สระเอหรือว่า
เฮ้ยโอ้โห
เกิน
สรุปว่ามันยังไง
ก็ไม่เจอหรอก
ไม่เจอ
ไอพฤติกรรมที่เราทำมาทั้งหมดก็อย่างที่ว่าที่เขาอาจจะมีบางคนเขาเจอเพราะเขามีสมาธิมากพอวันนี้อาจจะไม่เหมาะกับเรา อันนี้เราก็เหมือนมาทำร่วมเป็นเพื่อนกับคุณผู้ชมนะแล้วก็ได้ ร่วมไลฟ์กับนี่เลยไอดอลสาวสวยจาก Evy Live วันนี้เราเดี๋ยวอีกสักครู่พวกเราลงแล้วแต่ว่าจะมีน้องโบนัสกับน้องเบนจี้นะอันนี้เปิดวาร์ปอีกทีนึง
ก็อยู่สั่งไอวี่นะคะ search ตรงช่อง search ได้เลยค่ะว่า BONUSUKO ค่ะโบนัสโกค่ะ
ค่ะส่วนช่องของเบนจี้นะคะก็คือช่องเนี้ยค่ะที่ยุทธกำลังติดตามอยู่ ถ้ามียุทธใหม่ๆเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะคะ follow ด้วยนะคะ
น้องคนนี้ร้องเพลงเพราะ เห็นลิ้นรู้เลย
เราการร้องเพลงเนี่ยเราต้องแบบว่า อย่าใช้การร้องออกมาให้ใช้การเปล่งเสียงออกมาจาก
ว่าจะเขินเดี๋ยวให้เพื่อนพี่สาธิตก่อน เพราะว่าอันเนี้ยเขาไปเรียนร้องเพลงมา
จริงเหรอคะ
7,000 โทรมาหาพี่บอกเฮ้ยกูไปเรียนร้องเพลงมาพี่บอกเฮ้ยร้องให้ฟังหน่อยเว้ยเนี่ย
ตาร้องเลยนี่เรียนร้องเพลง
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายเลย
ยาบ้ายาลบของแรปเอกดีกว่า
จุกจุกยาบ้ายาบ้ายานรกยาประสาทจุกจุกไอ้ยาชิงเช ไอ้ยายาบ้า เฮ้ยเหมือน
เนี่ยได้เลย
ได้
ชอบปะเนี่ย
ร้องดี เนี่ยไอ้เหี้ยมันมาเล่าให้ฟัง
เฮ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ร้องเพอจนยูส่งของขวัญมาก
นี่วันนี้ก็นะสนุกสนานกันนะครับก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับผมถ้าอยากเพลิดเพลินกับน้องๆไอดอลผมขอแนะนำครับ Evylive Streaming แอป Live Streaming แหล่งรวมไอดอลน่ารักสวยเซ็กซี่หล่อเท่ซึ่งจะมีไอดอลไลฟ์ทุกวันครับตลอด 24 ชั่วโมงก็แต่ละคนครับก็จะมีไลฟ์สไตล์หลากหลายครับผมก็มีทั้งร้องเต้นพูดคุยดูดวงครับเข้าไปเพลิดเพลินครับแล้วก็ชมความน่ารักความสดใสของน้องๆไอดอลกันได้เลยครับผม
เปิดความสุขสนุกได้ที่
เนียนเมื่อกี้คุณเนียน
โหลดได้เลยครับผมทั้ง App Store และ Play Store ครับหรือง่ายๆครับ กดได้เลยครับที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ
บายค่ะทุกคนขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ